มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เริ่มในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ เป็นตรวจรักษาโรคตา โดยท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชนะพัฒน์รัตนภากร หัวหน้าภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แพทย์หญิงอัจฉริยาแสนนิว จากสุแพทย์จอตาวุ้นตาจากโรงพยาบาลมหาสารคาม เภสัชกรหญิงศิวากรรัตนภากร และก็ทีมจิตอาสาจากศูนย์ผู้สูงภัยทีมจิตจำนวนมากนะคะ และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม ก็มีช่วง สิบ สี่โมงครึ่งนะคะ สี่โมงเช้านะคะ สี่โมงสิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะคะ สี่โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ เป็นการตรวจโรคหัวใจและโรคทั่วไป โดยนายแพทย์ภัทรพงศ์ธีระวงศ์ นายแพทย์เชี่ยวชาญพิเศษอายุรแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ จากคลินิก หมอภัทรพงศ์จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยคุณสุทธิยาลีกุลนะคะ